เหตุปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยยังต้องไปเกิดหรือทำให้เราเนี่ยยังต้องมีทุกข์ก็เพราะว่ายังมีตัณหาอยู่ถ้ายังมีตัณหาก็ยังเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยต้องเกิดอีกดังนั้นเราเองก็ต้องรู้จักไอ้ตัวตัณหาเหตุเกิดตัณหาความดับตัณหาแล้วก็ทางปฏิบัติให้ถึงความดับตัณหาเพราะไม่งั้นก็ต้องเกิดอยู่ตลอดเวลาคือยังวนเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสารเนี่ยตัณหาในแต่ละวันของพวกเราก็คือเราอยากจะได้รูปได้สิ่งของต่างๆตัณหาในเสียงก็คืออยากจะฟังเสียงเพราะๆตัณหาในกลิ่นอยากจะได้กลิ่นดีๆตัณหาในรสอยากจะได้อาหารที่อร่อยตัณหาในสิ่งที่ถูกต้องทางกายคือโผฏฐัพพะที่มันมาถูกต้องกายก็อยากได้สัมผัสกายที่ดีหรือในธรรมารมณ์ก็คือเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่ไปนึกถึงก็อยากจะนึกถึงแต่เรื่องดีๆเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเราจะมีตัณหาที่อยากจะได้รูปหรือได้สิ่งของได้นู่นได้นี่อยู่ตลอดเวลาอยากจะฟังเสียงอยู่ตลอดเวลาเสียงก็ต้องเสียงเพราะๆกลิ่นก็ต้องกลิ่นดีๆไม่ชอบกลิ่นที่ไม่ดีอาหารการกินก็อยากจะได้รสดีๆสิ่งที่มาถูกต้องกายดินฟ้าอากาศที่จะมาถูกต้องกายก็ต้องเป็นสิ่งที่ดีตัณหาในอารมณ์ก็คือเรื่องที่มันผ่านไปแล้วก็อยากจะนึกถึงแต่เรื่องดีๆพวกนี้เป็นตัณหาหมดทำให้ยังเป็นเหตุปัจจัยที่นำไปสู่การเกิดเพราะนั้นหลายๆท่านเองก็เลยจึงมีความทุกข์เพราะว่ามีความอยากอยู่ตลอดไม่จบไม่สิ้นทั้งวันไม่เรื่องรูปก็เรื่องเสียงเรื่องกลิ่นหรือไม่ก็เรื่องรสจะวนเวียนอยู่กับการที่มีความอยากได้คือมีตัณหาอยู่ตลอดเพราะนั้นเมื่อมีตัณหาอยู่ตลอดแน่นอนว่าชีวิตของเราเองก็ยังเป็นไปเพื่อที่จะเกิดอีกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งเหตุเกิดของตัณหาก็คือเวทนานั่นเองเวทนาก็คือความสุขความทุกข์หรือเฉยๆเมื่อมีความสุขก็แสดงว่าชอบเมื่อมีความทุกข์ก็แสดงว่าไม่ชอบหรือถ้าไม่สุขไม่ทุกข์ก็อาจจะเฉยๆพวกนี้คือเป็นเวทนาเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดตัณหาเพราะฉะนั้นถ้าดับเวทนาได้ก็จะดับตัณหาได้แต่ก็ต้องปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาหรืออริยมรรคมีองค์แปดเพื่อที่จะดับตัณหาแต่ถ้าไม่ปฏิบัติก็ไม่สามารถที่จะดับตัณหาได้เพราะว่าถ้ายังมีตัณหาอยู่แบบเนี้ยพระพุทธองค์บอกว่าตัณหาเนี่ยเป็นเหตุให้มีภพใหม่โดยที่มีนันทิคือความเพลินมีราคะคือความกำหนัดติดใจยินดีและก็มีความเพลิดเพลินอย่างยิ่งในอารมณ์ทั้งหลายพอมีตัณหาปุ๊บก็จะมีความเพลินอยู่ในอารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์แล้วก็มีความกำหนัดติดใจยินดีอยู่กับสิ่งนั้นไอ้ความเพลิดเพลินความกำหนัดติดใจยินดีเนี่ยทำให้มันเพลินในอารมณ์นั้นๆตัณหามันก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอย่างเช่นกามตัณหากามตัณหาคือตัณหาในกามคือตัณหาที่อยากจะได้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจหรือตัณหาในธรรมารมณ์คือเรื่องราวที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจเวลาไปนึกถึงก็นึกถึงรูปที่ สวยๆนึกถึงเสียงที่เพราะๆอย่างนี้ซึ่งพอมีตัณหาเหล่านี้ก็จะเกิดตัณหาในภพคือความเป็นนั่นเป็นนี่แล้วก็เกิดวิภวตัณหาก็คือความไม่อยากเป็นพอมีความอยากเป็นพอได้มาก็ไม่อยากเป็นก็จะเป็นวิภวตัณหาอย่างเช่นเราเองได้ภรรยามาแล้วได้สามีมาแล้วพอตอนนี้ก็เกิดความไม่ชอบทะเลาะกันก็ไม่อยากเป็นละไม่อยากเป็นสามีภรรยาของเธอละเพราะนั้นมันก็จะมีทั้งกามกามก็คืออยากได้พอได้มาก็มีความเป็นแบบนั้นพอเป็นแล้วก็ไม่อยากไอ้ความไม่อยากเนี่ยก็เป็นความอยากที่ไม่อยากก็ไม่อยากเป็นแบบนี้แล้วเพราะนั้นมันก็จะมีในแต่ละวันชีวิตเราก็จะมีทั้งกามตัณหามีภวตัณหาแล้วในขณะเดียวกันเบื่อก็ไม่อยากเป็นนี่ก็เป็นวิภวตัณหาเพราะฉะนั้นกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหามันก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดตัณหาแปลว่าความทะยานอยากมันเป็นความดิ้นรนของจิตใจอ่ะคือมีตัณหาอยู่ในอายตนะภายนอกทั้งหกก็คือความอยากในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะสิ่งที่ถูกต้องหรือในธรรมารมณ์คือเรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อย่างไม่จบสิ้นก็แสดงว่ามีตัณหาอยู่ตลอดคืออย่างเช่นตาไปกระทบกับรูปอย่างเงี้ยอายตนะภายในภายนอกที่มันประจบกันอายตนะเนี่ยคือที่ต่อหรือตัวต่อกันนะคืออายตนะก็จะมีทั้งภายในภายนอกภายในก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจส่วนภายนอกเนี่ยก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแล้วก็ธรรมารมณ์เมื่อสองอย่างเนี่ยอายตนะต่อกันก็คือตากับรูปมันจะมาต่อกันคือทำให้เห็นรูปหูกับเสียงก็จะมาต่อกันจมูกกับกลิ่นก็จะมาต่อกันลิ้นกับรสก็จะมาต่อกันกายกับโผฏฐัพพะก็จะมาต่อกันใจกับธรรมารมณ์ก็จะมาต่อกันคือเมื่อต่อกันมันก็จึงเรียกว่าอายตนะก็เป็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้เกิดวิญญาณเกิดการรับรู้เกิดผัสสะขึ้นมาเกิดการกระทบขึ้นมาซึ่งอายตนะภายในภายนอกเนี่ยก็ยังเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอายตนะภายนอกเนี่ยเรียกว่าอารมณ์หกแล้วก็อายตนะภายในเรียกว่าทวารหกอารมณ์ก็คือเรื่องที่จิตคิดเรื่องที่จิตดำริเรื่องที่จิตหมกมุ่นถึงหรือไปครุ่นคิดถึงซึ่งก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั่นเองหรือธรรมารมณ์นั่นเองเป็นสภาวะที่คอยหน่วงคอยดึงจิตเอาไว้อารมณ์ทั้งหกเนี่ยมันก็จะคู่กับทวารหกทวารเนี่ยคือประตูจะเป็นส่วนของอายตนะภายในทวารก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจก็คือประตูตาหูจมูกลิ้นกายใจตัณหามันก็เลยเกิดอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามันมีทางออกไงพระพุทธองค์ท่านเปรียบเสมือนมีนครหนึ่งแล้วก็มีเจ้านครเนี่ยประทับอยู่กลางนครแล้วก็จะมีพวกทูตเนี่ยเข้าออกนครทางทวารคือทางประตูก็คือประตูตาหูจมูกลิ้นกายใจส่วนทูตที่จะเข้าออกเนี่ยก็คือพวกที่เป็นอารมณ์ภายนอกก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและก็ธรรมารมณ์ที่จะเข้าออกทางประตูตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็จิตเนี่ยมันตั้งอยู่ภายในโดยที่ มีอารมณ์ทั้งหกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ยเข้ามาสู่จิตเข้ามาสู่นครโดยผ่านประตูทางตาหูจมูกลิ้นกายใจพอมันเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้จิตเนี่ยเพลินหรือวิญญาณเนี่ยไปรับรู้ซึ่งพอมันไปเพลินไปรับรู้มันก็จะเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดกิเลสขึ้นมาทำให้เกิดตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากพอมันมีความอยากมันก็จะไปเพลินไปเป็นนันทิไปกำหนัดติดใจยินดีอยู่ในรูปนั้นเช่นถ้าเกิดรูปเข้ามาทางประตูตาอย่างเงี้ยมันก็เกิดตัณหาในรูปเกิดความอยากได้เกิดกิเลสขึ้นมาถ้าเข้ามาทางหูก็เกิดตัณหาในเสียงหรือเข้ามาทางจมูกทางลิ้นทางกายอย่างเงี้ยก็เป็นตัณหาในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะหรือเป็นความนึกคิดอย่างเงี้ยก็เป็นตัณหาในธรรมารมณ์เกิดตัณหาขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาสภาวะของตัณหาก็เลยมีอยู่ตลอดเวลาในตัวเราเพราะยังมีการอยากได้รูปอยากได้เสียงอยากได้กลิ่นอยากได้รสอยากได้สัมผัสทางกายอยู่ตลอดเวลาไม่จบไม่สิ้นนี่คือชีวิตของเราที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาซึ่งตัณหาที่เราเกิดอยู่ทุกวันเนี่ยก็เกิดในอารมณ์หกเกิดในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสทางกายหรือในธรรมารมณ์ที่เป็นอารมณ์ที่มันน่ารักใคร่ปรารถนาพอใจพอไปปรารถนาพอใจมันก็เกิดกามตัณหาเกิดภวตัณหาขึ้นมาพอไปอยากได้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็จะอยากเป็นเจ้าของเจ้าของรูปที่น่ารักน่าใคร่อยากเป็นเจ้าของเสียงที่น่ารักน่าใคร่ก็เลยต้องการที่จะเป็นนั่นเป็นนี่อยากครอบครองกามในสิ่งที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจแต่ถ้าหากว่าอารมณ์เหล่านั้นมันไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เกิดวิภวตัณหาคือไม่อยากที่จะให้อารมณ์ที่ไม่น่ารักน่าใคร่เนี่ยมันมีอยู่อยากให้มันหมดสิ้นไปคือไม่ต้องการได้อย่างเนี้ยไม่ต้องการเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นอารมณ์ที่ไม่น่ารักใคร่น่าพอใจเพราะฉะนั้นกามตัณหาความอยากเข้ามาพอได้มาก็เป็นภวตัณหาพอเบื่อไม่อยากก็ผลักดันออกไปอย่างเนี้ยอันนี้ก็เป็นวิภวตัณหาเพราะฉะนั้นความเป็นตัวเราก็เลยมีไอ้กิเลสทั้งกามตัณหาทั้งภวตัณหาและวิภวตัณหาอยู่ตลอดเวลาก็อยากจะดึงสิ่งต่างๆที่มันน่ารักน่าใคร่เพื่อมาเป็นตัวเราเป็นของเราและก็เป็นความอยากอยากที่จะผลักสิ่งที่ได้มาแล้วให้พ้นออกไปด้วยเพราะว่าได้มาแล้วมันเปลี่ยนแปลงไปไงมันไม่เป็นสิ่งที่น่ารักน่าใคร่ปรารถนาพอใจหรือเกลียดชังมันแล้วไม่ต้องการมันแล้วก็จะผลักมันออกไปอันนี้คือโดยปกติของชีวิตเราอันไหนที่น่ารักน่าใคร่ก็จะดึงเข้ามาเป็นของเราแฟนเราสวยๆแฟนเราหล่อๆสิ่งของดีงามสภาพมันเปลี่ยนแปลงไปไม่เอาละไม่อยากได้ละไม่สวยงามละรู้สึกเกลียดชังละก็ผลักออกไปไม่อยากอยู่ในสภาวะนั้นแล้วอย่างเงี้ยจิตใจของเราโดยปกติจะมีแบบนี้มีความอยากในอารมณ์ที่พยายามดึงเข้ามาเป็นตัวเราของเราแล้วก็อยากจะผลักออกไปอยากจะทำลายให้มัน หมดสิ้นไปมีแบบนี้อยู่ตลอดเวลานี่คืออาการความอยากที่เป็นลักษณะของความกระสับกระส่ายความกระวนกระวายความดิ้นรนคือจิตใจเนี่ยมันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาไปในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มีลักษณะอาการแบบนี้อยู่ตลอดเวลาและยิ่งปล่อยไว้มีความอยากมีตัณหาที่รุนแรงขึ้นมันก็อยากจะได้มากขึ้นไงอยากจะดึงเข้ามาอยากจะมีความครอบครองเป็นตัวเราของเรามากขึ้นเมื่อรุนแรงมากก็มีความทะยานอยากที่มากความดิ้นรนความกระสับกระส่ายก็มากแต่ถ้าว่ามีตัณหาน้อยความรุนแรงก็ไม่มากความดิ้นรนกระสับกระส่ายมันก็จะน้อยตามไปด้วยมีตัณหาความอยากมากรุนแรงมากก็เลยไปละเมิดศีลได้ตามอำนาจของตัณหานั้นเพราะฉะนั้นชีวิตของเราในแต่ละวันจิตใจเนี่ยมันไม่สงบมันไม่อยู่กับที่เพราะว่ามันเคลื่อนไหวกระสับกระส่ายดิ้นรนด้วยความอยากในอารมณ์ก็คืออยากได้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อยู่ตลอดนะและไอ้ความดิ้นรนความกระสับกระส่ายเนี่ยมันก็ไม่มีหยุดถ้าไม่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติอย่างเช่นเราได้สิ่งที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาพอใจมาเราได้เป็นเจ้าของหรือได้ครอบครองสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วมันก็ไม่หยุดเพียงเท่านั้นหรอกมันไม่หยุดในสิ่งที่ได้มาหรอกเมื่อได้มาแล้วก็อยากสิ่งใหม่อยากได้ของใหม่คิดว่าได้สิ่งเหล่านั้นมามันจะสงบลงเพราะว่าได้มันมาแล้วแต่จริงๆมันไม่สงบลงเพียงแค่นั้นหรอกมันก็อยากได้ได้สิ่งนี้มาสิ่งแรกมาสิ่งที่สองสิ่งที่สามสิ่งที่สี่ก็อยากจะได้ต่อๆไปได้รถก็อยากได้บ้านได้บ้านก็อยากได้เงินทองก็อยากมีนู่นมีนี่เยอะแยะมากมายมีความต้องการมีความอยากได้ที่ไม่จบไม่สิ้นอยากได้เพื่อมาเป็นของเราหรือบางทีมีความอยากต้องการในสิ่งที่ไม่ชอบสิ่งไหนที่ไม่ชอบไม่รักก็อยากให้มันหมดสิ้นไปอันนี้ก็เป็นตัณหาเหมือนกันอยากที่ไม่อยากได้สิ่งเหล่านี้มาเป็นของเราอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นตัณหาเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาดูจิตในแต่ละวันถ้าพิจารณาอย่างละเอียดมันก็จะเห็นในเรื่องของกามคือความเป็นตัวเราของเรามันจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาอยู่ในอารมณ์ต่างๆที่ติดต่อกันความเป็นตัวเราเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อยู่ตลอดมันมีความเป็นตัวเราของเราอยู่ความอยากมันบังเกิดขึ้นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดแล้วมันก็ดับแล้วก็กามหรือตัวความเป็นของเรามันก็บังเกิดขึ้นมาใหม่พอมันเกิดขึ้นมาใหม่มันก็ดับไปอีกแล้วมันก็จะมาเกิดขึ้นมาใหม่มันก็จะวนเพราะว่ายังมีตัณหาความอยากได้อยู่ตลอดก็วนอยู่เงี้ยทั้งวันเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าตัณหาเป็นไปเพื่อภพใหม่ภพก็คือความเป็นหรือความเป็นเราความเป็นของเราเราเป็นนี่เราเป็นนั่นเพราะว่ามันมีกามมีความอยากมีความใคร่ต้องการพอได้มามันก็จะมีความเป็นภพมีความเป็นตัวเราของเราขึ้นมาไอ้ความเป็นตัวเราของเราเนี่ยแหละมันมีความใหม่อยู่ตลอดมีภพใหม่อยู่ตลอดคือตัวเราของเราเนี่ยจะบังเกิดขึ้นใหม่อยู่ตลอดเวลาในอารมณ์ต่างๆที่เกิดดับเกิดดับอยู่นั้นเพราะว่าเราอยากได้สิ่งใหม่อยากได้ครอบครองสิ่งใหม่อยู่ตลอดเวลาไม่มีหยุดตัวเราเนี่ยบังเกิดขึ้นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาพอสงบลงก็บังเกิดสิ่งใหม่ขึ้นมาพอเกิดขึ้นมามันดับไปแล้วก็จะอยากได้สิ่งใหม่ความเป็นตัวเราก็เกิดขึ้นมาใหม่พอสงบก็บังเกิดสิ่งใหม่ขึ้นมาอีกมันวนเวียนอยู่เงี้ยไม่จบไม่สิ้นเพราะอะไรเพราะด้วยความกำหนัดติดใจยินดี คือยังมีราคะอยู่ มีความเพลิน มีนันทิ มีความอภินันท์ คือความยินดียิ่งในอารมณ์นั้นๆ มีความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อยู่ตลอด เรามีอย่างนี้อยู่ตลอด อาการแบบนี้แหละคือตัณหา มีอยู่ในจิตใจของเราทุกคน เพราะฉะนั้นตัณหาเนี่ยแหละบังเกิดขึ้นมาเพราะว่าความชอบไม่ชอบ เพราะเวทนา เพราะฉะนั้นถ้าดับเวทนาได้ตัณหาเนี่ยก็จะดับไป แต่ว่าการจะดับได้นั้นก็ต้องรู้จักการปฏิบัติ ก็คือปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญา ก็คือปฏิบัติในอริยมรรคมีองค์แปด ไม่งั้นเราเองก็จะวนเวียนอยู่เงี้ยตลอดไม่จบไม่สิ้น